อ้าวแล้วก็เป็น carry ตัวเดียวมันจะกันได้ไงกันอะไรจ๊ะแล้วก็ฟิกตีตีโอ้โหอย่างนี้จบเลยป่ะ เอาอีกทางเอาทางนี้แหละเอาทางนี้แหละแล้วส่งใครมาแล้วส่งโลมาช็อตนี้ตี ตีตีมาดิเออเอาฟิกตี ulti แล้วก็ดันกลับกูไม่โดน ทุกคนว่า เนียนได้ปะทุกคนว่าเนียนเอาป้อมได้ปะ <laughs> ดิตายก็ตายอ่ะมาดิเอาป้อมแล้วก็หนีออกบนครับเพื่อเราไปแล้วหนึ่งตัวเราโดนซูมเราโดน skill ยุ้ยแล้วกูสวนมาดิ ulti ตีเรียบร้อยครับได้ยุ้ยมาหนึ่งได้ยุ้ยมาหนึ่งแล้ว เพื่อนแล้วเพื่อนเราก็ได้ เอาละ โอ้โหเต็มเต็มโอ้ยโอ้โหแรงเกินมีครับมีเกิดเพื่อนมีเกิดมีเกิด เปลี่ยนเคียวปึ๊บโอ้โหโดนเคียวโอ้โหเสียหมดปกติมันต้องเด้งตัวเอาเฮ้ยตายหมดเหรออย่าอย่าทำแบบนี้ไม่ว่ากับใครเข้าใจไหม รู้สึกว่าเพื่อนเราจะตายกูไปแล้วเพื่อนเรารอดเพื่อนเรายังอยู่เพื่อนเรายังอยู่ทุกคนจบไปจบไปจบไปจบครับฟิกตีตีป้อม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 ร้านเติมเกมราคาถูกเติมเร็วเติมไวปลอดภัยไว้ใจได้ต้องที่นี่เลย Stella Gold Plus พร้อมให้บริการแล้วไม่ว่าจะเป็นเกมสุดฮิตอย่าง rov Free Fire พี ยู บี จี Mobile หรือเกมใหม่อย่าง ที เอฟ ที และ Black Clover Mobile สแกน คิว อาร์ Code ได้เลย Stella Gold Plus จดทะเบียนตามกฎหมายไม่มี refund เติมครบจบในที่เดียวสวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง chincplay วันนี้ก็มาเล่น Wiro เจอกับมาลอสนะครับแล้วก็ ฝั่งเรามาเล่นเป็นฟอเรนติโนป่าด้วยนะทุกคนมันก็จะไม่สามารถล้วงได้มากมายใช่ไหม มาดูกันว่าใครจะต้องเป็นคนล้วงแทน <laughs> นี่เชิงหนามันเชิงหนาทุกคนเชิงหนาไม่กล้าไม่เข้า creep เนี่ยต้องพยายามอย่าโดนปาดนะครับพอเวลสองก่อนก็ดันเขาออกจาก creep ทุกคนอย่าให้เขาปาดทั้ง creep ทั้งคนนะนี่ดันไปตีไปตีไปกดหนึ่งตีอ่าเขาเข้าป้อมแล้วแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาช็อตนี้ไปว่าเอ้าเอ้าเดินกลับเอ้าเอ้าแล้ว <laughs> ไม่แทงโอ้ไม่บวกกันมั้งเนี่ยเอาว่าเอ้าสรุปแทงตอนนี้เหรอแทงตอนนี้กูดันโอ้โหโดนเจ็บเจ็บหนักเจ็บหนักโอ้โหเกือบตายทุกคนตายในป้อมนี่คือตายเลยนะตัวเราอะ โอเคตีก่อน เพื่อนถอยเถอะไม่ได้ละเฮ้ยเฮ้ยเมดมาโอ้โหตายกันหมดปะเนี่ยตายหมดไปละ โดนว่ะทุกคนโดนว่ะโดนว่ะแล้วโลมันมาอีกปึ๊บโอเคมันผลักพืดมันผลักพืดกูวิ่งหน่อยถอยละถอยละ โอ้โหไม่คุ้มเลยนะครับมามาสามตายสองคือจังหวะนี้ไม่รู้ใจกันนะจริงๆแบบว่าต้องให้ลมแทงแล้วก็เข้ากันแต่ลมเขาเหมือนกับแทงแล้วก็ออกแทงก็แล้วก็ออกนะฮะมันก็เลยแบบสองจิตสองใจว่าจะเอาดีไม่เอาดี ไม่เป็นไรเรายังมีชีวิตหนึ่งเกือบจะตายสามแล้วเป็นตัวอื่นนี่คือโดนสามแล้วเนี่ย พูดถึงจริงๆเพื่อนไม่ต้องลงมาก็ได้นะข้างบนเป็นเอลสูใช่ไหมไปกดเอลสูน่าจะคุ้มกว่า แต่เขาเลือกที่จะ ลงมาข้างล่าง ดักครับ ทุกคน ช็อตนี้ต้องดัก ดักมาลอส มันต้องวิ่งมากลางน้ำ วิ่งมาที เอาละ เอาละ กูดัน ปึ๊บ ตี อันติ ปึ๊บ อย่าห่วงครับ ใส่เลย ใส่สุด ใส่สุด ตอดให้เจ็บ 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 ตอดให้เจ็บครับ โอเค น่าจะไม่ได้ละ น่าจะได้แค่นี้ อึดจังวะ <laughs> อึดมากๆเลยนะครับ ชุดหนึ่งแบบ อ๋อ ได้ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอง ตึ๊บ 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 โอ้โห ดูว่ามันอะ ตีสวน ไม่มีเกิดด้วยนะ ไม่มี passive โอเค เพื่อนเราลำ dark อยู่ ทุกคนคิดไงกับฟอเรนติโนป่า ลองบอกกันหน่อย มันแบบเล่น เล่นโอเคป่ะ ฟอเรนป่าเนี่ย ปึ๊บ เก็บ stack แล้วก็ไปครับ ปึ๊บ เขาน่าจะไอ้นี่นะ ไปเติมเลือด เราผลักแล้วก็เคลียร์ creep ไวเลย โอเค อยากได้ creep เล็กอะ ไปที่อื่นไป เดินปะ เดินปะ ไม่ว่ะทุกคน ไม่ว่ะ แล้วเขาเอาว่ะ แล้วเขาเอาจริงจัง แล้วเราไปลาได้ปะ ทุกคนรอจังหวะไปลาได้ปะ ขอทั้งคนทั้ง อุ้ยมันดูดเรา ตีทั้งคนทั้งป้อมมันตีไป ยังไง ตี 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 มาดิ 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 มี Holy Summoner <laughs> ตีเจาะเกาะ ตีเจาะเกาะ เป็น เอ่อ damage ขาวนะครับ damage ขาวนี่คือ true damage ทะลุเกาะ มาลอสก็คือแบบว่ากลับบ้านไปเลยครับ เฮ้ยยังว่ะ ยังไม่กลับว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเปล่า ยังไง วิ่งไปขู่ เฮ้ยมันโดด ดันกลับ อืม ไม่โดน <laughs> ภาพนี้เหมือนกับโดนเหยียบแล้วก็ติดอยู่ในนั้นนะ แต่จริงๆมันออกมาได้เฉยเลย แล้วเพื่อนอ้อมหลัง ฟอเรนติโนอ้อมหลังอีกแล้ว ทำไมแบบเขาลงมาข้างล่างกันบ่อยมากเลยนะฮะ จริงๆต้องไปแบบเอาด้านบนให้ขาดนะนะ ข้างล่างมันกดอยู่แล้ว โอเค ปึ๊บ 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 ได้ป้อมปะ ไม่น่าได้นะครับ เนี่ยเขาปาดทีเดียว คีปเกือบตายหมดแล้ว เราฝืนก็ เฮ้ย อืม ยังอุตส่าห์โดน ยังอุตส่าห์โดนแบบไปปลาย ไปปลาย skill ยุ้ยมาช่วยเลยว่ะทุกคน ยุ้ยบอกว่ากลับไม่ได้หรอก เออ ข้างบนโดนนะ เอา เอาเลนอื่นโดนนะ ถ้าเกิดแบบมาเลนนี้เยอะแล้วดัน อื้อหือ ไม่โดนว่ะ ตี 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 ไม่สนครับ ไม่สนคน ไม่สน ไม่สนคีปเอาคน ไม่สนคีปเอาคนนะฮะ <laughs> เมื่อกี้พูดผิดไปหน่อย ลากมาครับ เดี๋ยวโดนปาด โอเค แล้วก็น่าจะได้คีปเล็ก มาลอสคือเขาไม่ทิ้งเลนเลย แบบนี้ก็น่าจะป้อมยากหรือเปล่า แต่ข้างบนก็ไม่สะกิดกันนะ ข้างบนแบบ อ่า เลือดเต็มเลย เลือดป้อม โอเคครับ มาลอสโผล่ตัวมา แล้วดูด มันจะดูดป่ะ <laughs> มันจะดูดป่าทุกคนต้องระวังนะแรงนะปึ๊บ โดนป่าไปหนึ่งที ไม่เป็นไรครับ ช็อตนี้ อะไร อะไร มาทำอะไรกัน มาทำอะไรกัน ยังอุตส่าห์โดน skill หนึ่ง ตูเลน เริ่มมากันแล้วครับ ฝั่งตรงข้าม แล้วข้างบน ข้างบนยังไง น่าจะได้ โอ้โห เสียว่ะทุกคน <laughs> อ้าว มาลอสเดิน ช็อตนี้ได้ป้อมชัวร์ ฟอร์เรนคัทที จริงๆต้องให้ฟอร์เรนคัท โอเค น่าจะได้แล้วครับ น่าได้ป้อมแล้ว ตึ๊บ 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 เอาป้อมก่อนเลย แล้วถ้าเกิดมาลอสมาคือตัวเดียวแน่นอนทุกคน เราจะใส่นะครับ เราจัดเต็ม ยังไง ปึ๊บ ดัน แล้วก็ตี แล้วก็อันติ แล้วก็ตี ตี ตี ว่าฟิกออกหลบ โฮลี่ซัมมอนเนอร์ ปิ้วปิ้ว อื้อ ฟิก มันฟิกว่ะ แล้วมานาหมด เออ มานาหมด ตีช้า โอเค กลับบ้านก่อนทุกคน เราควรจะกลับไปหามานาก่อนหน่อยนะ อ่า เท่ากับว่าเราได้ป้อมก่อนเพื่อนเลย ตอนนี้ แล้วก็ อ้าว ข้างบนก็เสีย ข้างบนเราเสียทุกคน ฟอเรนติโน ยังไง ฟอเรนติโนลงล่าง โอเค แล้วก็ออกเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้น่าจะออกได้ ขึ้นได้เหมือนเดิม แต่ว่าป่าเขาเป็นตูเลนนะ อาจจะต้องออกกันเวทหรือเปล่า เดี๋ยวท้ายเกมลองดูหน่อย แต่ว่ามันเป็นมาลอสนะ คือปาดทะลุหมดอะ <laughs> เนี่ยครับ ความยากของมาลอส offlane คือมันเดินช้าทุกคน มันเติมช้า มันเดินไปเติมช้า เดินกลับมากันป้อมช้า ดังนั้นเราก็จะแบบเจาะ เจาะเลนเดียวเลยนะครับ ได้ไหม ได้ป้อมไหม เว้ย แล้วมีคนมา มีคนมา มันไม่รู้แล้วเนี่ย มันไม่รู้แล้วเนี่ย เดินมาใกล้นี่คือแตกนะ เอาว่ะ เอาจริงว่ะ แล้วเดิน เดินมาทำไม ตี อันติ ตี ตี เรียบร้อย <laughs> เนียนปะ เนียนเกินนะฮะ ขอป้อมอีกป้อมหนึ่ง เพื่อนบอกว่าจะเอาจบกันเลยเหรอ <laughs> มาลอยขึ้นข้างบนแล้วครับ สบายแล้ว โอเค ตรงกลางบวก เฮ้ย เฮ้ย ตรงกลางบวกช็อตนี้ เอา อ้าว ป้อมใหญ่นะ บอกเลย เอา เอาแหลกอะ บอกเลย <laughs> ตีแหลกอะ มาดิ เฮ้ย ฮึบ ฮึบ โอ้โห ไม่ทัน เหลือนิดเดียว น่าจะมีเลื่อยอีกนิดนึงนะครับ คีป มีอีกสักแบบ เรากด skill หนึ่งตีอีกชุดหนึ่งแตกแตกแน่นอน เออ เสียดายว่ะ แล้วก็ตรงกลาง ตรงกลางห่วงมาก ห่วงมากก็คือเจาะขวาเลยรัวๆ เอาล่ะครับ นี้เพื่อนเราก็ไปอยู่กองกันตรงกลางนี้คือจนนะ หารเงินกัน เนี่ยไม่มีคนมาเคลียร์คีป มาร้อนเหมือนจะเจอล่าสุดอยู่ด้านบน แล้วก็ เอ่อ เมดเขาอยู่กลาง โรมอยู่กลางนะครับ ดังนั้นขวาก็เอา carry มาอยู่ด้วย carry อยู่กลาง โอเค ป่าเขาก็อยู่ เอ่อ มังกร ช็อตนี้ เอ้า ตรงนี้มันมีแท็บได้ไงวะ สงสัย carry จะมานะครับ เดี๋ยวไม่เป็นไร แล้วขอ blue ได้ปะล่ะ ขอ blue ได้ปะช็อตเนี้ย <laughs> เนียนวะทุกคน ขอ blue ขอก่อน เออ แล้ว carry ก็เดินมาด้วย เรียบร้อยนะครับ ได้ blue มา เราไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวไปคืนเขา ทุกคนเราโยกไป เลนบนดีไหม ขอรับ wave หนึ่งแล้วก็เดี๋ยว อาจจะโยกไปเลนบนดีกว่าทุกคน เพราะว่าเขาเริ่มมาล่างกันแล้ว ปิดทาง วิ่งไปปิดหน่อย โอเค ตายกันหมดป่ะ ตายหมดป่ะ อดไปครับ ฟอร์เรนลำแล้วก็ตายเองทางขวา ทางขวายังไง ทางขวาขอคีป <laughs> ขอคีปเข้าป้อมหน่อย ขอคีปเข้าป้อมทีนึง เร็ว ปึ๊บ ปึ๊บ อ้าว แล้วก็เป็น carry ตัวเดียวมันจะกันได้ไง กันอะไรจ๊ะ แล้วก็ flick ตี ตี โอ้โห อย่างนี้จบเลยป่ะ จบ อย่างเงี้ย carry flick แล้ว จบครับ เอ็น เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ไม่ทันว่ะทุกคน อื้อหือ ไม่ทันนะครับ รถมันเลือดน้อยไป เกือบจบได้อยู่แล้ว ไง เอาดิ ดัน <laughs> ดันจนจบอ่ะ ตุ้มหินระเบิด โดน shutdown นะครับ ช็อตนี้ถอยมาก่อนไหมเพื่อน ถอยมาก่อนไหมมันเกิดกันแล้วนะ โอเค เราวิ่ง เอ่อ ขึ้นบนไหมทุกคน เอาป้อมบนสักทีนะครับ อยู่มานาน นี่เงินยังไม่นำอีกเหรอ ดันขนาดนี้ ตูเลนมาครับ ตูเลนวิ่งมาเร็วจังอะ วิ่งมาเร็วจังอะ เอาตายนะ ตึบ ตึบ อื้อหือ skill หลบ ลีเดน่าดักอยู่ครับ ช็อตนี้ โอเค ลีเดน่า ไม่เอานะครับ เลือดเราก็น้อยซะเหลือเกิน โดนมันตอด มาลอสอยู่ข้างบน เลือดน้อยไปนะครับ เดี๋ยวโดนมาลอสปาด น่าจะปาดเหยียบตายแล้วมั้งเนี่ย ไม่ โอ้ ฟอร์เรนเป็นลำลึก ฟอร์เรนลำลึกนะฮะ ไปแย่งบูเข้ามา ตี ตี เราตีสดได้เลยนะทุกคน ป้อมบนเนี่ย บอกเลย ไอเทมพร้อมแล้ว คีมา โอเค ไม่เป็นไร ดัน ค่อยๆดันก็ได้ จะได้ไม่ต้องวาร์ปกลับนะครับ ถ้าเกิดเราแทงตีเลย น่าจะเสียเลือดนิดนึง เออ ดันได้อีกป้อมหนึ่งครับ แล้วก็ต่อเลยครับ ยาวๆ เกมมันชนะกันที่ป้อมใช่ไหม เออให้เพื่อนเขาบวกกันไปเราตีป้อมดอกไปไหนเอ้า ดอกไปไหนหรอ สงสัยจะดอกบั๊กหรือเปล่า เอา เอาอีกทางเอาทางนี้แหละเอาทางนี้แหละแล้วส่งใครมาแล้วส่งโลมาช็อตนี้ตี ตีตีมาดิเออเราฟิกตีอันติแล้วก็ดันกลับโอ้โหไม่โดน ถ้าโดนมันตายนะทุกคน ถ้าโดนเอลสูคือล่วงเลยนะน่ะ โอ้จะหล่ออยู่ละ <laughs> ฟอเรนติโน น่าจะดอกหายนะครับ โอเคกลับบ้านไปรีก่อนนะฮะแล้วก็ป้อมกลางไม่ carry ไม่ตีกลางหรอเมื่อกี้เห็นคลิปเข้าอาจจะแบบตีคนหรือเปล่า เสียดายนะฮะถ้าเกิดได้ป้อมกลางก็จะได้ mega creep น่าจะ ชนะง่ายอยู่ ตอนนี้เหมือนเข้ามาเล่นตีป้อมเลยทุกคนสกอร์ สามศูนย์ นั่นนั่นนั่นไปตายกันอีกแล้ว ขอโทษด้วยเราพลาดเอง ดิ ต้องไปไม่ได้นะครับทุกคนเพื่อนเราตายเยอะไปเยอะไปเดี๋ยวแบบจะกลายเป็นวนลูป ต้อง safe safe หน่อย วนลูปก็คือเอ่อเพื่อนตายใช่ไหมเสร็จปุ๊บเราไปตายแล้วเพื่อนเกิดแล้วเพื่อนไปตายเราเกิดอะไรอย่างเงี้ยมันมันจะกลายเป็นวนลูปตายนะครับ ทุกคนว่า เนียนได้ปะทุกคนว่าเนียนเอาป้อมได้ปะ <laughs> ดิตายก็ตายอ่ะมาดิเอาป้อมแล้วก็หนีออกบนครับนั่นไงเขาตี dark จริงด้วย ว่าแล้วเชียว <laughs> เนียนเอาป้อมก่อนมาเด็ด Dark Slayer เอ่อตอนสิบสองนาทีแลกกับ mega creep <laughs> โคตรคุ้มบอกเลย เนี่ยครับ offlane มันไม่ใช่ assassin นะครับแล้วก็เคลื่อนที่ช้ามาร้อนนะฮะแล้วก็เอ่อไม่มี assassin ตัวล้วงด้วยดังนั้นเราก็ดันสบาย ไม่มีใครมาแบบต่อต้านเราได้ทุกคนมาเต็มที่เราก็แค่วิ่งหนี มันก็ฟรีละ ตัวมันขาดอะครับทีมเราเฮ้ยเฮ้ยกดผิดกดผิด <laughs> กดล่างฟิกเฉยจะกด skill หนึ่ง ไม่เป็นไรครับเกมยังนำถือว่าไม่เสียเยอะฟอร์เรนตายอยู่รอรอก่อนไหมเพื่อนหรือเพื่อนเฮ้ยเราปิดหลังได้นี่ว่ะปิดหลังวะโจมตีแล้วเนี่ยกดโจมตีละอะไรโอเคเออเมดมันสองทีหาย เนี่ย carry วะเฮ้ยเฮ้ย carry มา carry มันมาเพื่อน เอาดิง้างไว้โอ้โหโดนปาดโคตรแรงมาลอสมาลอสก็แรงเกิน มาลอสแรงเกินทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ดีโอ้โหโดนซูมอีกไปละไปละเพื่อนเจอกัน เริ่มไม่ดีครับช็อตนี้ แบบนี้จบไม่ได้นะทุกคน เพราะว่าไปไปแจกเยอะ เออพอไปพอไปแจกเยอะปุ๊บเงินเขานับเงินเขากลับเข้ามาเท่าใช่ไหมพอเงินเท่าปุ๊บมันโหดนะไอ้เพื่อนตัวต่อต่อเนี่ย เอลสุตูเลน combo โป๊กมา ยืนกันไม่ไหวนะครับกลับบ้าน แค่นั้นเลย <laughs> หรือถ้าเกิดแบบไม่ยอมกลับมาลอสปาดทีเดียวหาย combo ทีมเขา แล้วก็ข้างเราก็ไม่มีคนรู้เหมือนกันนะครับ ยกเว้นเราจะฟิกเข้าไป ซึ่งเข้าไปแม่งโหโคตรยากอะบอกเลย ตูเลน อย่างเงี้ย ตันต้องต่อเนื่องนะครับ แล้วก็มี เอ่อ เมดเขาคอย คอยผลักให้อีก ยุ้ยอะ อย่าคีบเพื่อน รู้สึกว่าจะวนลูปแล้วนะ ไปตาย <laughs> ไปตายเกิดกันแล้วก็ไปตายนะฮะ โอ้โห แล้ว แล้วคือ ก๊อตเกิด ดันเลยครับ ถ้าเขา คือถ้าเขาเปิดก๊อตคือเราดันจบอะบอกเลย ยังไง โตโร่ โตโร่อย่าเพิ่งตายเลยเว้ย ทุกคนว่าจะมีคนมากันปะ มันจะมีคนมากันปะ ช็อตนี้ โอ้โห ไม่มีแท็บอีก ทะลุเลยครับ เดินทะลุ เดินทะลุ โอ้โห มีคนมากัน ดีตี มากันเยอะครับ ถอย เราก็มากันเยอะไป เอาเลนละกัน ช็อตนี้ เฮ้ย โอ้โห พลาด มัน มัน skill สองทุกคน เราตายแล้ว โอเค มัน skill สองพอดีกับเรา flick เข้าไป เอ่อ skill หนึ่ง ถ้า ถ้าเกิดเมื่อกี้เรา skill หนึ่งโดนใช่ไหม แล้วก็ ulti ตามเขาน่าจะตายนะ ตูเลน เสียดายนะครับ จังหวะมันโป๊ะมากเลยอะ มันแบบปุ๊บปั๊บเลยอะ ลิเลีย ลิเลีย ลิเลียยังไง เพื่อนก็ลำแทง แล้วเพื่อนเราก็ลำแทง แล้วเพื่อนเราก็ลำแทง ถามจริง ถามจริง เอ้า เออ มาลอสยังดี มาลอสมันนิ่มนะครับ มาลอสตาย โอเค แล้วก็ฟอร์เรนดอกวืด ฟอร์เรนดอกวืดทุกคน หนีได้ป่ะน่ะ ยังหนีได้ครับ อุ้ย เขียวขึ้น ฟอร์เรนเขียวขึ้นแล้ว ยัง ยังหนีอยู่ ฟอร์เรนบอกว่า อุ้ย เกือบแล้ว แล้วก็ตายอยู่ดีนะครับ โดนหิน อันติ แล้วคีบเข้าป่ะน่ะ คีบเข้าไปแล้วนะครับ ทุกคน แต่ว่าไม่สามารถจบได้นะ โอ้โห สิบหก นาทีตานี้ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ไปกันให้ ตี ตี อันติ โอเค เราไม่ได้ค่านะครับ แอสซิสต์มา เฮ้ย เฮ้ย carry carry รอเพื่อนไหม รอเพื่อนก่อนไหม โอ้โห จริงๆ carry เขาน่ามาตี เอ่อ dark นะ ตีได้นะครับ แต่ไม่เป็นไร น่าช้าไปแล้วล่ะ เราเนียนปะ ถ้าเกิด ถ้าเกิดแบบว่าเขามาโซนตรง dark เราก็เนียนจบได้นะ เอาจริงๆทีมเขาโป๊ะขนาดนี้ถ้าเกิดแบบเราเข้าไฟนะทุกคน ไปยืนตรงหน้า แล้วโดนแบบยุ้ย โดนเอลสุ โดนตูเลน เรียบร้อย ไม่ได้ไฟ เลือดหมดหลอดก่อน มาลอสมาครับ ไม่ค่อยอยากเสี่ยงจะสู้กับมาลอสตอนนี้นะ มัน มันรวยแล้ว late game รวยแล้ว โอ้สกอร์สิบแปดต่อสิบหกนะ สกอร์ทีมอ่ะ ค่อนข้างสูสีมาก ตึงเกิน เคลียร์ creep ครับ เวลาเกมนำอย่างเงี้ยทุกคนแล้วทำอะไรกันไม่ได้นะครับ รู้ตัวว่าบวกกับแพ้ ดัน creep อย่างเดียว ดัน creep แล้วหนี ดัน creep แล้วหนี อะไร อะไร เฮ้ย หิน หิน ulti แล้ว หิน ulti แล้ว มาดิ มาดิ ต่อไป สองทีไม่เข้าเลย แล้วมาลอสอยู่ข้างหลังครับ โอเค โอ้โห มาลอสป่าเรา มาดิ สู้ตาย อุ้ย เฮ้ย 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 แล้วแบบ มีชีวิตหนึ่งไง ยังไง มีชีวิตครับ เปลี่ยนก่อน เคียวมันขึ้นละ โอ้โห ไม่ ไม่ได้ว่ะทุกคน โอเค ตี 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 ก่อเกิดไม่ได้ เงินน้อยไป เฮ้ย แล้วเพื่อนจะเอา dark tank ไม่ไปแทงหรอ แทงไม่แทงหรอเพื่อน จริงๆแทงต้องไปแทงนะครับ คนที่แบบโซนต้องเป็นลิเลียน่านะทุกคน เรียบร้อย ผิด ผิดรูปแบบปะเนี่ย ผิด ผิดรูปแบบปะเนี่ย ยังไง โอเค ลิเลียน่าไปละ <laughs> โตโล่ไม่มาแทงนะ แล้วจริงๆเป็นตัว carry เราเป็นตัวที่แบบยิงก๊อตยิง เอ่อ เพื่อ object ช้ามากๆนะครับ ในแข่งไม่เจอเลยเนาะทุกคน โฟนเนี่ย เฮ้ย มันมี มันมีช่วงหนึ่งอะครับ ที่เขาแบน เอ่อ ออกจากการแข่งเพราะว่ามัน bug ใช่ไหม ไม่รู้ว่าปัจจุบันคือแบนอยู่เปล่า แต่ไม่น่าแบนแล้วนะ เขาน่าจะแก้ไปแล้วป่ะ บั๊กกระสุนฟ้าหรืออะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้ว เพราะว่าไม่ได้ใช้เหมือนกัน <laughs> รอเลยครับ สิบเก้า นาทีตานี้ไม่จบ จบไม่ได้ แต่ป้อมเราแบบยังเหลือเยอะมากอะ ทุกคนว่าเกิดเราเสี่ยงไปล้วงหลังมันจะล้วงได้ป่าวะ แต่ก็ยากอยู่นะครับ ถ้าเล็งจริงๆต้องเล็งยุ้ยนะ เพราะว่าเราเล็งตัวอื่นใช่ไหม โดนยุ้ยมันผลักช่วยได้ โอเค ค่อยๆดันครับ ค่อยๆดันมา เฮ้ย แล้วเพื่อนเราโดนแล้วหนึ่ง เพื่อนเราไปแล้วหนึ่งตัว เราโดนซูม เราโดน skill ยุ้ย แล้วกูสวนมาดิ ulti ตีเรียบร้อยนะครับ ได้ยุ้ยมาหนึ่ง ได้ยุ้ยมาหนึ่งแล้ว เพื่อน แล้วเพื่อนเราก็ได้ เอาละ โอ้โห เต็มเต็ม อุ้ย โอ้โห แรงเกิน มีครับ มีเกิดเพื่อน มีเกิด มีเกิด เปลี่ยนเคียว ฮึบ โอ้โห โดนเคียว โอ้โห เสียหมด โอเค เขาไม่ตามนะฮะ เกือบแล้ว เนี่ยเกิดไม่ ไม่เปลี่ยนเคียวก็คือตายเรียบร้อย แล้วก็แพ้ได้เลยนะเนี่ย <laughs> เป็นช็อตพลิกอีกหนึ่งช็อตนะครับ ที่ยังทำให้เราได้เปรียบอยู่ เอาละ แล้วเสียเคียว เสียเกิด ครบแล้ว ตอนนี้ก็คือต้องออกอะไรล่ะ ไอ้ดาบใหม่เหรอ ใช่ไหม ไอ้ดาบกัน damage หรือไม่ก็อะไรดี ดาบกัน damage แหละ ดีสุด ไม่ก็เนี่ยทุกคนไอ้เพิ่มเกาะแต่เพิ่มเกาะมันก็โดนมาลอสปาดอยู่ดีเนาะเออเดี๋ยวค่อยออกแล้วกันขอคิดดูก่อนหรือว่าจะเป็นไอ้นี่ดีกดได้เกาะยังไงล็อกคิวแต่ล็อกคิวก็เป็นเกาะเนาะเออมันก็ลำบากอยู่นะครับน่าจะต้องเป็นไอ้นี่แหละทุกคนดาบใหม่ดาบใหม่ลด damage น่าดีสุดมาลอสปาดก็ยังกดกันได้ปึ๊บโอ้มันมันยื้อจัดเลยทุกคนตึงจัดไม่ยอมให้จบเกมรูปร่างเริ่มกลับมาแบบสูสีเฉยเลยนะฮะยังไงดันอย่าไปโดนมาลอสปาดเล่นนะทุกคนมันแรงมากๆนะครับน่าจะดาบแดงอะไรครบเรียบร้อยตีตีดันครับดันไว้ก่อนดันไว้ก่อนไม่รู้แหละแล้วตรงกลางเพื่อนบวกกันกูเอาเนี่ยแหละเอลสุปั๊บปุ๊บปุ๊บอ่ะได้หนึ่งดันเฮ้ยแล้วเพื่อนหายไปไหนหมดเอาหายกันหมดเลยเหรอได้แค่เกิดของเอลสุมานะฮะแต่โดนทำไมมันเมื่อกี้เพื่อนเราบวกไม่ใช่เหรอครับใช่ไหมเพื่อนเขาเขาเปิดเรียบร้อยแล้วอ่ะกลายเป็นเราเข้าคนเดียวเฉยเลย <laughs> ก็คือไม่ไม่ไม่ได้ติดใครด้วยนะเมื่อกี้มาเล็งที่เราทุกตัวเลยนะครับได้แค่เกิดเอลสูนะแถวนี้เอลสูก็เลยเป็นเคียวแทนเราก็เสียหมดเลยนะฮะเราก็คงต้องเปลี่ยนเป็นเคียวเหมือนกันดาร์กอีกแล้วก็ตัวที่สองซูมครับเอลสูแล้วฟอร์เรนฟอร์เรนลำฟอร์เรนลำช็อตนี้ตายเองวะน่ะอุ้ยเกือบโดนปาดเอ้าอย่าบอกนะว่าแพ้ไฟ <laughs> เหมือนจะแพ้ไฟจริงแพ้ไฟจริงทุกคนโอ้แย่แล้วแพ้ไฟจริงนะฮะดักได้ปะดักก่อนมาดิตีอันติเอามันไม่เอาทุกคนมันไม่โดดลงไปนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ็บหนักเจ็บหนักแล้วอีเลียหน้าเราตายเลยทีเดียวอุ้ยโอเคมีล้างถ้าเกิดไม่มีล้างเราน่าจะเสียเอ่อเคียวนะครับแล้วเพื่อนเราได้เฉย <laughs> อะไรครับเนี่ย พอเรากลับบ้านได้เฉย เมื่อกี้ทำไมแบบมันไม่เข้าไปตีเอลสุให้ก็ไม่รู้นะท่านผู้ชม มันตีโดนนะ แต่ว่ามันไม่เด้งตัวเราเราลงไปอ่ะ เออ ปกติมันต้องเด้งตัว เอาเฮ้ยตายหมดเหรอ อย่า อย่าทำแบบนี้ ไม่ว่ากับใครเข้าใจไหม รู้สึกว่าเพื่อนเราจะตาย กูไปแล้ว เพื่อนเรารอด เพื่อนเรายังอยู่ เพื่อนเรายังอยู่ทุกคน กูจบ ไปจบ ไปจบ ไปจบครับ ฟิก ตี ตีป้อม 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 เย้ <laughs> ก็รู้ยังอะครับว่าใครแบก โอเค ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนใน YouTube จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะ มาดูสกอร์กันหน่อย เราน่าจะที่ท้ายๆเปล่า เพราะว่าไม่ค่อยได้บวก ใช่ไหมทุกคน นั่น สี่ นะฮะ ถือว่าโอเค แต่ว่าทำจบเกมได้อะครับน้องๆ หกสองสาม สกอร์ ตีป้อมไปอย่างเดียวเลย โอเค ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ ขอตัวลาไปก่อน ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย รับสปอนเซอร์และงานถูกกฎหมายทุกชนิด